สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาเดินที่ East Coast ค่ะ มาเดินที่ทะเลแล้วก็จะไปหาอาหารกิน เดี๋ยวให้ดูทะเลนะคะ ตรงนี้เรียก East Coast นะคะ โอ้ ฟอละอ่อนเล่นมันเนาะ <laughs> ถ้าจะโรงเรียนปิดเทอมแล้ว อ่อนมัธยม เด็กมาสงสัยจะปิดเทอมแล้ว เนี่ย ปาร์ตี้กัน กำลังหาจะปิดเทอม ปิดติดเนี่ย โอ้ เครื่องบิน มันใกล้สถานี เฮาไปเดินตางปุ้นก่อน ตี้จริงปุ้นมันเดินไปได้นะ ปุ้นเนี่ย ตี้หั้นก่อ ตางไปปุ้น ทรายเดินได้แล้วนะ นี่ปาร์ตี้ได้นะ มาบาร์บีคิวได้ ได้แล้วเนี่ย โอ้ย เครื่องบินอยู่นู่น เครื่องบิน พอมันใกล้ ไปแล้ว เดินลงไปตรงนี้ เครื่องบินอยู่นะ ตรงนี้เรียก East Coast ค่ะ เป็นทะเล แล้วก็เป็น ตรงนู้นจะเป็นศูนย์รวมอาหารทะเล เดี๋ยวเรามาเดินตรงนี้ก่อน เดินตรงนี้ถ่ายรูปก็ได้เนี่ย บียืนเนี่ย เห็นไหม ตอนนี้ 6 โมงครึ่ง จะ 7 โมงแล้ว Singapore กำลังสวยๆ เลย ทะเล ทะเลก็มีชีวิต หันกลับไปทะเลเหมือนเดิม เด็กนั่นทำอะไร วิ่งไปทะเลดู ทะเลที่นี่ เอ้ย ฝนตกแล้วนี่ ทะเลที่นี่ไม่ค่อยมีคน ดูทะเลดูคลื่น เล่นได้ เดี๋ยววันหลังก่อนป้าจะปามา ปุ้นก็ลงหน้าน้ำเล่นได้ โอ้ ตอนนั้นป้าลงมา อันนี้เปิ้นนะ ให้ลงไปได้ เนี่ย ลงไปได้ ถ่ายรูปก็ได้นะเนี่ย ยืนตรงนั้นน่ะ ถ่ายรูปเอาไหม เดินลงไปดู ตรงนี้เดินลงไปได้ พวกเขาเอาเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยเป็น คลื่นทะเล โอ้ถ้าน้ำขึ้นนี่ขึ้นมาถึงนี่เลยนะเนี่ย มีคนยืนเงาเงา ค่ำๆเย็นๆ ลงชายหาดเลย โอ้นานไม่ได้มาที่นี่ โอ้ทราย ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์อะคนเยอะเยอะตรงนี้ เฮ้ยเย็นเย็น โอ้ <laughs> เดินไปหาอะไรกิน เราเดินไปนู่นกัน พรุ่งนี้อ่ะเอ้ยวันศุกร์ตอนเย็น คนจะเยอะ ฮะ มันใกล้กับสนามบินไง โอ้ <laughs> ไปไหนแล้วเนี่ย เห็นแต่ไฟนะ
กำลังทำความเร็ว
ปั่นรถทีมนี่ก็ได้ แต่แล้วป้ากับป้านุกเปลี่ยน มีปราสาททราย เดินไปตรงนี้กัน ตรงนี้มันจะเป็นศูนย์อาหารทะเล ไปกินปลากระเบน นั่นเป็นขาปัก เราไปกินปลากระเบน ปิ้งน้ำพริก กัน เราเข้าตรงนี้ก็ได้
I'm going to cancel the
นี่ศูนย์อาหาร พ่อหาลุงโจแล้ว ตอนนี้เราเดินมา ตรงนี้ โอ้ยมีอาหารเยอะแยะ มาแล้วลูกชายค่ะ ไม่รู้เรียกอะไรมา ว้าว
吃的可以洗手，不用去到厕所。
โอ้
旁边都有。
哦
收碗旁边哦。
哇，这个是猪猪，猪猪，stingray 哈。哇，谢谢。
四个，四位啊，好，谢谢。
อันนี้หอยมันเฮาห้องหอยยังไงอันเนี้ยลำบีเนี่ยหอยเนี่ย นี่จูจูอันนี้สติงเลย์ปลากระเบน อันนี้ สเต๊ะ มีข้าวด้วยเนี่ยเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นข้าว น้ำจิ้มสเต๊ะ
哇，share
ว้าฮกเกี้ยนหมี่
带回家。
这么多。
带回家。
ตะเกียบให้มาเยอะซะอย่างนี้ <laughs> รวยตะเกียบจังเลย สองอัน โอ้ น่ากินไหม สเต๊ะ ฮกเกี้ยนหมี่ ผัดหมี่ ว้าว โอเจียน ว้าว เต็มโต๊ะเลย โอ้ หอยทอด ลองกินหอยทอด โอ้ อืม อร่อย อีกคำ อืม อืมน่าหาอยู่ กินหมี่เนี่ย ชิมหมี่ ผัดหมี่ สเต๊ะ สเต๊ะ กินหอย มันเราเรียกหอยอะไรเนี่ย ต้องดูด ก้นมันก่อน อร่อย ผัดกับน้ำพริก อร่อย ทานเสร็จแล้วกลับแล้วค่ะ โอ้นี่อะไร <laughs> เขา นี่ค่ะร้านค้าก็จะเป็นร้านนี้ ทานเสร็จแล้ว นั่นค่ะ ร้านอาหารร้าน ตรงนี้ก็มี ค่ะตอนนี้ร้านทานเสร็จแล้วเรากำลังจะกลับแล้วค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้ว ตอนนี้ประดับประดาไฟสวยอุ้ยมีไอศครีม ไอศครีม เซอร์เซอร์เซอร์ เราข้ามตรงนี้ รถเราอยู่ตรงไหน ทะเลอยู่ตรงนู้นน่ะ นู่นเห็นทะเล โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า แล้วเจอกันใหม่นะคะ ตะเกียบเขาให้มาเยอะเกินเสียดาย <laughs> เอากลับบ้านเลย <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ